สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มครอบครัวใหญ่และผู้ที่ต้องการความสบายระดับพรีเมียมในการเดินทางยาวไกล รถคันนี้คือ Hyundai H หนึ่ง สีสตีลหรือสีเหล็กพรีเมียมที่ให้ภาพลักษณ์หรู เท่และดูทันสมัยแบบที่ใครเห็นก็ต้องมองซ้ำ สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่ให้ทั้งความโอ่อ่า ความไฮเทคความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ บอกเลยว่าคลิปนี้คุณไม่ควรพลาด เพราะเราจะพาทุกมุมตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกเทคโนโลยีภายในความสะดวกใช้สอย และสมรรถนะการขับขี่ของ Hyundai H หนึ่ง สีสตีลแบบละเอียดที่สุดเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่ารถคันนี้ใช่สำหรับคุณหรือไม่ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงคือความโดดเด่นของดีไซน์ภายนอก ซึ่งสีสตีลหรือสีเทาเหล็กของ Hyundai H หนึ่ง นั้นให้ความรู้สึกภูมิฐานและโมเดิร์นมากกว่ารุ่นสีอื่นอย่างเห็นได้ชัด แสงสะท้อนบนตัวถังที่เป็นทรงโอ่อ่าและใหญ่นั้นจะยิ่งชัดเจนในเฉดสีนี้ ทำให้รถดูหรูและไฮคลาสขึ้นไปอีกระดับ กระจังหน้าแบบโครเมียมทรงสี่เหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hyundai ผสานเข้ากับชุดไฟหน้าทรงเรียวยาว เส้นสายด้านข้างรูปแบบพอดีตัวทำให้ภาพรวมของรถแม้จะใหญ่แต่ก็ดูปราดเปรียว และเมื่อสีสตีลสะท้อนแสงแดดอ่อนๆ จะให้โทนสีเทาเข้มที่ดูสุขุมนิ่งและมีสไตล์ ผู้คนจำนวนมากเลือกสีนี้เพราะไม่เลอะง่าย ไม่เก่าเร็วและภาพลักษณ์ดูสมฐานะมาก มาดูที่รายละเอียดกระจกประตูบานเลื่อนทั้งสองฝั่งที่เปิดกว้างสะดวก น้ำหนักเบาและสลักล็อกแน่นหนาเวลาใช้งานในพื้นที่แคบก็ยังเปิดปิดได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งกระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมระบบพับไฟฟ้าและไฟเลี้ยวเลดช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ดีมาก ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์เฉียบส่งเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมขึ้นแบบไม่ต้องแต่งเพิ่ม ส่วนท้ายรถเลือกใช้ชุดไฟแบบตั้งที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้รถคันอื่นเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ต่อกันที่การออกแบบภายในของ Hyundai H หนึ่ง สีสตีลซึ่งถือเป็นจุดขายหลักของรถรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะสัมผัสได้ถึงความกว้างระดับห้องนั่งเล่น พร้อมเบาะโดยสารสูงสุดถึง สิบเอ็ด ที่นั่งซึ่งจัดวางอย่างเป็นระเบียบและนุ่มสบายมาก เบาะแถวกลางแบบกัปตันซีทปรับเอนได้อิสระและให้พื้นที่ขาเหลือเฟือ ผู้โดยสารทุกคนสามารถนั่งได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดแม้ต้องเดินทางไกลเป็นหลายชั่วโมง วัสดุภายในเลือกใช้โทนสีเข้มเพื่อเพิ่มความพรีเมียมและลดการมองเห็นรอยเปื้อน นอกจากนี้แผงคอนโซลถูกจัดวางให้เข้ากับการใช้งานในชีวิตจริง ใช้สวิตช์น้อยแต่ครบทุกฟังก์ชัน ทำให้ใช้งานง่ายแม้เป็นคนที่ไม่คุ้นกับรถรุ่นนี้มาก่อน ระบบปรับอากาศรอบทิศทางเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายครอบครัวชื่นชอบ เพราะไม่ว่าคุณจะนั่งมุมใดในรถ ก็สามารถรับอากาศเย็นสบายได้อย่างทั่วถึง ช่องปรับลมในทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นด้านหน้ากลางหรือด้านหลังประตูบานเลื่อนปิดสนิทเก็บเสียงได้ดี ทำให้ภายในรถเงียบแม้จะวิ่งบนถนนที่มีลมแรงหรือพื้นผิวขรุขระ ความเงียบนี้ช่วยเพิ่มความรู้สึกผ่อนคลายระหว่างการเดินทางอย่างมาก ด้านเทคโนโลยี Hyundai H หนึ่ง มาพร้อมความครบครันแบบรถยุคใหม่ ทั้งหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่เชื่อมต่อระบบนำทางสมาร์ทโฟนและระบบความบันเทิงได้อย่างราบรื่น ลำโพงรอบทิศให้เสียงคมชัดใช้สตรีมเพลงหรือดูหนังได้สบาย นอกจากนี้ยังมีพอร์ตชาร์จสำหรับผู้โดยสารหอลายจุด รองรับการใช้งานจริงของครอบครัวที่มักมีหลายอุปกรณ์ต่อคน ระบบกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้ความปลอดภัยทุกครั้งที่ถอยรถ โดยเฉพาะรถคันใหญ่แบบนี้ที่ต้องการทัศนวิสัยช่วยเสริมให้มั่นใจยิ่งขึ้น พูดถึงความปลอดภัย Hyundai ให้ความสำคัญอย่างมากไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตัวถังเสริมแรง ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยออกตัวบนทางชันและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งภาพรวมคือความปลอดภัยเทียบเท่ารถครอบครัวระดับหรู การขับขี่ด้วยความเร็วปานกลางหรือสูงก็ยังคงให้ความนิ่ง ไม่เหวี่ยงไม่สั่นและยึดเกาะถนนดีมากตัวรถที่หนักให้ความมั่นคงในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเวลาวิ่งทางไกลบนมอเตอร์เวย์ ในด้านประสิทธิภาพ Hyundai H หนึ่ง ใช้เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ทำให้รถขนาดใหญ่คันนี้ออกตัวได้ลื่นและตอบสนองดีมาก แม้บรรทุกผู้โดยสารเต็มคันก็ยังคงวิ่งได้อย่างมั่นใจ เกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนจังหวะนุ่ม ไม่มีสะดุดการขับในเมืองแม้รถจะมีขนาดใหญ่ แต่ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าก็ทำให้เลี้ยวง่ายและไม่หนักมือเกินไป ส่วนการออกนอกเมืองขับได้ไหลลื่น เงียบ และประหยัดน้ำมันกว่าที่หลายคนคิด เรื่องการใช้งานจริง Hyundai H หนึ่ง ตอบโจทย์ครอบครัวไทยอย่างมากพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังใหญ่ เปิดกว้างใส่กระเป๋าเดินทางหลายใบได้สบาย เบาะหลังปรับได้เพื่อตกแต่งพื้นที่ตามการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว การรับส่งครอบครัวการใช้งานธุรกิจหรือแม้แต่ปรับเป็นรถรับส่งผู้บริหาร ก็ทำได้ดีทั้งหมดความสูงของตัวรถทำให้ขึ้นลงง่าย ไม่ต้องก้มมากและเหมาะกับผู้สูงอายุเป็นอย่างยิ่ง ในแง่ความสบายระหว่างการเดินทาง Hyundai H หนึ่ง ถือเป็นหนึ่งในรถที่นั่งสบายที่สุดในกลุ่ม เอ็ม พี วี คุณสามารถเอนเบาะปรับตำแหน่งขาเลื่อนตำแหน่งตามที่ต้องการเพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายได้ตลอดเวลา ผู้ใหญ่เด็กหรือผู้สูงอายุทุกคนจะรู้สึกสบายโดยไม่เมื่อย รองรับการเดินทางใกล้ สี่ร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรได้อย่างดีโดยผู้ขับเองก็ยังรู้สึกไม่ล้าจนเกินไป สุดท้ายนี้สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวที่มีความหรู ความกว้างความไฮเทคและความปลอดภัยครบทุกด้าน Hyundai H หนึ่ง สีสตีลคือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าและตอบโจทย์มากที่สุดในตลาดปัจจุบัน หากคุณต้องการรถที่ใช้งานได้จริงทุกวัน รองรับครอบครัวหลายคนหรือเน้นการเดินทางใกล้บ่อยๆ รถคันนี้จะทำให้ทุกการเดินทางสบายและมีระดับขึ้นอย่างชัดเจน สีสตีลเองยังช่วยให้ภาพลักษณ์ของรถดูแข็งแรง ทันสมัยและโดดเด่นไม่เหมือนใคร ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนอีก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าเลยครับ